สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกันยายนนี้คนลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเดือนนี้นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนจะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพฤษภมีโชคนะครับ ทำอะไรก็ดูจะสำเร็จได้ง่ายกว่าปกติ จะเป็นช่วงเวลาที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับงานทางสังคม หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับมากกว่าปกติ ส่วนในช่วงของวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบกันยายนจะเป็นช่วงที่อยู่ติดกับบ้านนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงที่จะต้องเข้าไปจัดการจัดแจงเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวที่มากกว่าปกติได้ ซึ่งก็อาจจะกระทบต่อเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีพฤษภได้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ สำหรับเรื่องของการงานนั้นถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดี การงานจะมีความมั่นคงนะครับ จะมีโชคทางด้านการงานเข้ามา แต่ก็จะเครียดแล้วก็กดดันกับเรื่องของการงานได้ค่อนข้างที่จะง่าย ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของท่านได้ และกระทบต่อเรื่องของครอบครัวนะครับโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังที่อาจจะต้องระวังในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ สำหรับเรื่องของการเงินนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนมีแนวโน้มจะได้โชคทางการเงินจากคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับ แต่การเงินยังไม่เรียกว่าราบรื่นดีนักนะครับ เพราะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเข้ามานะครับ แล้วก็กระทบต่อเรื่องของการเงินได้ส่วนช่วงของวันที่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนการเงินจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ มีความมั่นคงทางการเงินค่อนข้างสูงอาจจะมีโชคทางการเงินเนื่องจากบุตรและบริวารนำพามาให้ หรือมีโชคทางการเงินจากกิจกรรมงานอดิเรกต่างๆ ส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน เรื่องของการเงินจะไม่ค่อยดีมากนัก ระวังการเงินจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ง่าย มีความติดขัดทางด้านการเงินเข้ามานะครับ สำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายน เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีมีความมั่นคงนะครับส่วนในช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน เรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ คนลัคนาราศีพฤษภอาจจะใช้เวลาอยู่กับบุตรหลานบริวารมากเป็นพิเศษในช่วงเวลาดังกล่าว และมีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับคนในครอบครัว และในเดือนกันยายนนี้ตลอดทั้งเดือน ดูเหมือนว่าคนในบ้านคนในครอบครัวมีแนวโน้มจะให้โชคแก่คนลัคนาราศีพฤษภได้นะครับหรืออาจจะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามาในบ้านเข้ามาในครอบครัวของคนลัคนาราศีพฤษภได้ อย่างไรก็ตามคนลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีความกดดันทางด้านการงานบางอย่างเข้ามาด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็อาจส่งผลกระทบต่อเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวได้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองกันยายน ความรักความสัมพันธ์โดยภาพรวมยังจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับคนรักคู่ครองค่อนข้างที่จะดี ส่วนช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่สามสิบกันยายน ความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยดีมากนัก อาจจะขัดแย้งกันได้ง่าย หรือมีปัญหาเข้ามารบกวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ หรือคนรักอาจจะเจ็บป่วยนะครับสำหรับคนโสดช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองกันยายน มีโอกาสพบเจอคนที่มีรสนิยมการใช้ชีวิตที่ไปด้วยกันได้เข้ามานะครับ และมีแนวโน้มจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเจ้าชะตาคนลัคนาราศีพฤษภ ส่วนช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่สามสิบกันยายน ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามาถ้าไม่จำเป็นนะครับ เพราะจะเจอแต่ความรักที่เป็นอุปสรรค หรือพบเจอแต่คนที่เข้ากันได้ไม่ดีมากนักนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่ทายไปก็จะเป็นการทายดวงแบบภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ หรือกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ